999 ขั้นค่ะ แต่ตอนลงก็อาจจะลงแบบสบายๆหน่อยค่ะ
สบายที่ไหนล่ะเหี้ยหัวเราะ
ขาลงนี่เหมือน ลิฟต์ขาดเลย
มันคือท่าไหม
แต่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกว่า คือมันรู้สึกแป้งตรงท้องน้อย มันกลัว
เฮ้ย
อ่ะ
นุ่นรีบอกว่าเสียวอะ
ชอบมอง
น้องมองข้างล่างนะ
เหมือนเรากำลังแบบ
เสียวมาก
ก่อนจะเสียวมันต้องคันหูก่อนนะ
ถ้างั้นขอซื้อทุเรียนก่อนนะคะ
ตัวอยู่ตรงไหน
สายสลิง
เอาไปปั่นหู
อ๋อ
อาโบ
ยังใหญ่ไม่พอ
ต่อพิธีกรต่อ
ทำไมมันสะดุด
ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าลงไปสู่จุดที่เราขึ้นมานะคะ
มุ่งหน้าแต่หันหลัง
สูงสุดขึ้นสู่สามัญ เราทักทายกับรถข้างๆได้ไหมคะ
Hello
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
ทำไมลงเร็วกว่าขึ้น
ขึ้นไปบนสวรรค์ตอนนี้เราก็
ไม่ใช่ลงนรกนะ <laughs> ลงบนสู่โลกมนุษย์
จากที่เราขึ้นไปสัมผัสโลกบนสวรรค์นะคะแล้วก็ลง
กดไลค์เลยค่ะวันนี้สุดยอดจริง
ต้องบอกว่า The Million Light ค่ะ